สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับคลิปต่อไปนั้นก็เป็นช่วงของปีใหม่ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Judgment ถ้าว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นว่าด้านบนของไพ่ใบนี้นั้นเป็นรูปของเทวดากำลังเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกก็หมายความว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่มันจะต้องดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงมีอยู่สามใบด้วยกันใบที่สองก็คือไพ่ The Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานใหม่ตำแหน่งงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนี่นะครับมันจะเป็นสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือเปลี่ยนแปลงชั่วคราวเพราะว่าในช่วงของปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีวันหยุดยาวหลายวันหลายๆท่านนะครับที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดก็จะเดินทางกลับบ้านไปเฉลิมฉลองปีใหม่กับญาติพี่น้องนะครับไปทำบุญบางท่านนั้นอาจจะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปพักผ่อนที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ก็หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวก็คือเปลี่ยนแปลงคือไม่ได้นอนที่บ้านตัวเองสักสามวันเจ็ดวันอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับประเด็นที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงถาวรการเปลี่ยนแปลงถาวรก็หมายความว่าบางทีบางท่านนี่นะครับมีการเปลี่ยนงานใหม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใหม่อาจจะต้องไปรับตำแหน่งอยู่ที่อื่นอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นก็คือออกจากงานเดิมไปทำงานที่ใหม่ก็หมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยคือให้ใกล้ที่ทำงานมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ไพ่ Temperance ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโอกาสได้เดินทางก็ตามที่ผมได้เล่าไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีเช่นการขนส่งข้าวของในช่วงวันหยุดยาวนี่นะครับบางท่านนั้นไม่ได้ไปไหน ก็อาจจะมีการสั่งข้าวของสั่งอาหารต่างๆ ฉะนั้นพวกไรดงไรเดอร์อะไรต่างๆพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือการขนส่งผู้โดยสาร ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งประเภทนี้ คนเดินทางเยอะในช่วงวันหยุดยาว ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งผู้โดยสารทางบก ทางเรือทางอากาศแบบนี้ ถือว่าคึกคักมากๆนั่นเองนะครับ อีกไพ่ใบหนึ่งที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็คือไพ่ The Magician ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานใหม่ หรือว่าเปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือว่าไม่ตรงกับสาขาที่เรียนมา คือเรียนมาด้านหนึ่ง แล้วก็ไปทำงานอีกด้านหนึ่ง แต่แน่นอนนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ชาวราศีพฤษภนั้นเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็ว ไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Magician เนี่ยมันยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเซ้นส์แรงลางสังหรณ์แม่นนะครับ ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เกี่ยวกับดวงชะตาของท่านเกี่ยวกับชีวิตของท่าน มันจะมีเหตุมาบอกล่วงหน้า เช่น บางทีอยู่เฉยๆนะครับ มันก็เกิดความรู้สึกนึกคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นแบบนี้ แล้วมันเป็นจริง หรือบางท่านนั้นคือฝันและฝันแม่นมากๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ถ้าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ของไพ่ The Magician เนี่ยบนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแน่นอน นี่คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซ้นส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเองนะครับ มือด้านขวาถือกระทาปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ลงมาบนดิน ก็คือตัวท่านเองนั้น เป็นคนที่เป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงนี้ ฝันอะไรต่างๆนั้นก็ต้องเชื่อเอาไว้บ้าง หรือมันเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นมา อยู่เฉยๆมันก็เกิดขึ้นมา ก็ต้องเชื่อไว้บ้างนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภครับในช่วงนี้นี่ผมว่าเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงปีพุทธศักราชใหม่นั่นเอง เป็นช่วงเหมาะสมในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว ท่านใดที่อยากจะดูดวงว่าดวงชะตาของท่านในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น มันจะดีไหม เพราะว่าปีนี้แย่เหลือเกินอย่างนี้เป็นต้น อยากจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า อยากจะรู้ดวงชะตานะครับ เอาเป็นว่าติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ตัวผมเองนั้นดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับเวลามาถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็ได้ดูดวงให้กับผู้คนมาหลายพันคน เก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับศาสตร์นี้มานาน จึงมีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างถ่องแท้นั่นเอง อย่าลืมนะครับ สนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นท่านที่ทำงานรับราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นนักกฎหมายหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์อันนี้จะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับจะมีโอกาสปรับขั้นปรับตำแหน่งใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆไพ่ Justice นั้นยังจะส่งผลดีต่อคนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆเช่นเป็นฝ่ายบุคคลฝ่าย เอช อาร์ ต้องคุมกฎต้องดูแลคนเยอะๆคนที่เป็นฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆอันนี้ก็จะดีคนที่วางโครงข่ายระบบ ไอ ที ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับไพ่ Justice นี้อีกความหมายหนึ่งก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่จะต้องละเอียดรอบคอบคิดให้เยอะคิดให้ดีคิดให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าใจร้อนวู่วามตามกระแสให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะมีโอกาสผิดพลาดได้นั่นเองไพ่ Justice มันยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีพฤษภในช่วงของปักหลังเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นช่วงปักสุดท้ายของปีนี่จะมีโอกาสได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆนั่นเองนะครับแต่ไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าให้ระมัดระวังจะเกี่ยวข้องกับคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับต้องระมัดระวังนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายงานที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะๆได้เจอคนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยงานด้านนี้จะโดดเด่นมากๆชาวราศีพฤษภนั้นถ้าหากว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นฝ่ายขายเป็นฝ่าย marketing ในลักษณะแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะยุ่งมากๆในช่วงนี้จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเดี๋ยวเดินทางไปนู่นมานี่นั่นเองนะครับต้องไปติดต่อลูกค้าแล้วก็ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้อาจจะเอาของขวัญของฝากไปให้กับลูกค้านั่นเองไม่ค่อยได้อยู่นิ่งจะต้องมีการโทรติดต่อสื่อสารอย่างนี้เป็นต้นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าจะขายดีนะครับรับรองเลยว่าไม่ได้อยู่นิ่งๆอย่างแน่นอนเพราะว่าผู้คนเดินทางผู้คนกินผู้คนเที่ยวกันเยอะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่การค้าการขายมันจะดีมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะออกงานเลี้ยงงานฉลองค่อนข้างบ่อยนั่นเองก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงส่งต่างๆงานของบริษัทนะครับหรือว่าการเลี้ยงฉลองในหมู่ญาติมิตรอย่างนี้เป็นต้นตัวท่านเองนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะเจอแต่ของอร่อยๆเยอะแยะมากมายเรื่องการกินการดื่มก็ต้องควบคุมตัวเองให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่ควบคุมพวกน้ำหนักตัวหรือว่าควบคุมด้านของแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับตัวท่านเองนั้นจะเจอของอร่อยๆเยอะแยะมากมายบางทีบางท่านนั้นก็ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนหรอกฉลองที่บ้านนี่แหละแต่ก็มีเพื่อนมาญาติมาอยู่ตลอดเวลาทานเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมถ้าว่ามีไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยไพ่ใบนี้บ่งบอกว่างานการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายจะประสบความสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จของท่านนั้นมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยชาวราศีพฤษภได้ก็คือบุคลิกการแต่งตัวจะต้องแต่งตัวดีนะครับคนเรานี่นะฮะไปเจอลูกค้าใหม่ๆไปเจอคนที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนนี่ถ้าหากว่ามีบุคลิกที่ดีหน้าตาดีการแต่งตัวดีพูดจาดีแน่นอนนะครับมันมีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองนะฮะดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเสริมดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารบุตรบริวารดีนะครับท่านใดที่มีลูกน้องมีลูกจ้างทีมงานต่างๆนั้นก็ไว้ใจได้ท่านใดที่ประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานคนใหม่ก็หมายความว่าลูกน้องทีมงานคนใหม่ที่จะมาทำงานในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนั้นจะได้คนที่มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับเรานานไม่เปลี่ยนงานง่ายนั่นเองนะครับถ้าเป็นลูกๆก็หมายความว่าลูกๆจะไม่ได้สร้างปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรให้กับพ่อแม่นะครับผม ลูกๆเชื่อฟังคำพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นส่วนชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับที่มีลูกๆนั้นเขาเรียนจบแล้วมีครอบครัวแล้วเขาก็จะดูแลพ่อแม่นะครับไม่ทิ้งไม่ขว้างดูแลเมื่อยามแก่เฒ่านั่นเองถือว่าได้ลูกดีนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักสุดท้ายของปีนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับการเงินการทองไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่สี่เหรียญไพ่สี่เหรียญก็หมายความว่าต้องบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีนะครับเพราะถ้าตัวท่านเองนั้นใช้เงินโดยที่ไม่คิดเนี่ยบางทีมันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเงินขาดมือเป็นหนี้เป็นสินได้นั่นเองนะครับไพ่สี่เหรียญนี่ยังตีความหมายได้ว่าถ้าเป็นการลงทุนชาวราศีพฤษภครับในช่วงนี้ควรที่จะหยุดก่อนนะฮะเอาเป็นว่าไปเริ่มต้นปีหน้าก่อนในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งไพ่สี่เหรียญนี้บางท่านนั้นบอกว่าจำเป็นจะต้องลงทุนในตอนนี้ขอให้ท่านนั้นพิจารณาให้ดีให้ละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับอย่าไปใจร้อนอย่าไปตามกระแสนะฮะไม่เช่นนั้นมันมีโอกาสที่จะขาดทุนได้นั่นเองไพ่สี่เหรียญนี่สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งบางท่านนี่ไม่มีปัญหาด้านการเงินแต่จะมีคนมาขอหยิบยืมเงินเช่นญาติพี่น้องคนใกล้ตัวก็ต้องดูให้ดีนะครับให้ยืมไปแล้วบางทีจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนเลยอย่างนี้เป็นต้นส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญนี่ก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสจ่ายเงินเสียเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับในช่วงของปลายปีแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ถ้าท่านใดนะครับผมมีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวก็จะเดินทางการเดินทางก็มีค่ารถค่ารานะครับค่าน้ำมงน้ำมันค่ากินค่าอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะพวกค่าที่พักสำหรับบางท่านนี่ต้องไปท่องเที่ยวแบบนี้เป็นต้นงานเลี้ยงฉลองต่างๆจะใช้เงินเยอะนะครับผมดังนั้นจะมีโอกาสแน่นอนที่จะต้องจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นระมัดระวังประหยัดไว้เป็นดีที่สุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าเป็นไพ่ Eight of Cups นี่คือความรักในครอบครัวญาติมิตร ก็สนุกสนานกันดีนะครับ มีโอกาสที่จะเลี้ยงฉลอง มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันสำหรับบางท่านที่มีปัญหาบาดหมางใจนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นความรักที่อบอุ่นมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ส่วนไพ่ Judgment ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ใบนี้มันตีความหมายได้ว่าท่านใดนะครับผมที่คบกับคนรักมาอย่างยาวนาน แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานอย่างนี้เป็นต้น มันมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงนะ ก็หมายความว่าจะมีโอกาสเลิกรากันไปแล้วได้เจอคนใหม่ คนใหม่ที่เข้ามานี่นะครับคบกันไม่นาน อาจจะคบกันแค่ สอง เดือน สาม เดือน ตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวเลย มันเป็นความรักแบบเปลี่ยนแปลงกระทันหันเร่งด่วนในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Nine of Cups ชาวราศีพฤษภนั้นมีเสน่ห์จะมีคนมารักมาชอบเยอะ เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี บุคลิกดีนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ